น่าจะมีนอนนอนอยู่บ้างนะ น้ำสวยด้วย สวย โดนโอ้น่าจะมีนอนอยู่ โอ้ยไปแล้วเนี่ย หายแล้ว ช่อนหรือเปล่า ช่อนหรือชะโด โอ้ติด โถ่ ปางอยู่โอ้ย ชิบหาย โอ้โห ติดสว่านนั่นนะ อย่าให้สายย่อนอย่างเดียว ปางอยู่ อยู่ครับ ช่อนสายใหญ่ โอ้ โอ้ นึกว่าจะหลุด โอ้โห อีกแล้วครับ ขอขึ้นบกก่อน อืม บึกอีกแล้ว โอ้ตีตรงช่องน้ำพอดีนะ มีช่องน้ำอยู่พอดี สุดยอดเลย เหนื่อยเลยครับ นู่นตีอยู่นู้นโขกลากติดกอสวะ ดูไซส์ดิ สองไม้ครับ ปลาไม้สีชมพูอีกแล้วโอ้โห ดูมือ แล้วดูมือกับตัวปลานะนะดู บะเอฟ สุดยอดจริงๆสุดยอดไหมนะก็ นี่สดๆร้อนๆ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเต็มๆอีกทีครับผม เต็มมาตัวเมื่อกี้ นี่ หมาอยู่ข้างหลังนะ กัด กำลังบายสีชมพูค่ายไว้เทพ โอ้โหดู ไซส์ดีเลยตัวนี้ สุดยอดครับนะนะ ไปเดี๋ยวเราไปหาต่อฝากผลงานผมไปด้วย